อาบัติว่าด้วยการแสดงฤทธิ์ ชาวบ้านญาติโยมทั้งหลาย ส่วนใหญ่ อาจเคยนึกสงสัยว่า เหตุไฉนพระพุทธองค์ ทรงมีพุทธบัญญัติห้ามมิให้สงฆ์สาวกแสดงฤทธาปาฏิหาริย์ เพราะเรื่องฤทธิ์เรื่องเดช สำหรับคนหัวใหม่ยุคปัจจุบัน ฟังดูออกจะเหลือเชื่อไม่น่าเป็นไปได้ แต่สำหรับใครที่ผ่านการฝึกกสิณปฏิบัติธรรมสมาธิมาดีแล้ว ย่อมเชื่ออย่างสนิท รู้แน่ว่าฤทธิ์อภิญญามีอยู่จริง ผู้ใดสำเร็จกสิณอภิญญาสมาบัติแล้วไซ การแสดงฤทธิ์เป็นไปได้อย่างแน่นอน การตรัสห้ามไว้ในพระธรรมวินัยถือว่า ภิกษุใดฝ่าฝืนจะต้องอาบัติ สำหรับสิกขาบท ที่ห้ามมิให้สงฆ์สาวกทั้งหลายแสดงปาฏิหาริย์ หากภิกษุใดละเมิด ภิกษุนั้นต้องอาบัติทุกกฎ ปฐมเหตุ ที่ทำให้พระบรมศาสดาต้องทรงบัญญัติสิกขาบทข้อนี้ ก็คือ พระปิณโฑลภาละทวาชะ ซึ่งมีประวัติในอดีตชาติไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน กล่าวคือ ย้อนอดีตไปแสนนาน ในสมัย พระปทุมุตตระพุทธเจ้านั้น พระภารทวาชะเถระ ได้เกิดเป็นราชสีห์ อยู่ที่ภูเขาจิตรกูฏ ข้างป่าหิมพานต์ เช้าตรู่วันหนึ่ง พระบรมศาสดา ทรงกำหนดพุทธญาณตรวจดูสัตว์โลก พบเห็นอุปนิสัยของราชสีห์ ว่าเป็นผู้ควรได้รับการโปรด ตอนสายวันเดียวกัน จึงเสด็จไปยังถ้ำที่อยู่ของราชสีห์ ขณะไปถึง ราชสีห์ออกไปหากิน พระองค์ จึงเข้านิโรธสมาบัติอยู่กลางอากาศณภายในถ้ำแห่งนั้น เมื่อราชสีห์กลับมาถึงปากถ้ำ แหงนหน้าขึ้นไปเห็นพระองค์ประทับนั่งลอยอยู่กลางอากาศเช่นนั้น ให้รู้สึกอัศจรรย์ใจ ดำริว่า ผู้ที่กล้าเข้ามาอยู่ในถ้ำของเราย่อมไม่มี ท่านที่นั่งบนอากาศในถ้ำ ชรอย จะเป็นผู้ทรงความยิ่งใหญ่ รัศมีกายท่านก็ส่องสว่างแผ่ไปทั่วถ้ำ เราไม่เคยเห็นความมหัศจรรย์เช่นนี้มาก่อน ควรยิ่งที่เราจะบูชาท่านตามสติกำลัง ดำริดังนั้นแล้ว ราชสีห์ก็ออกไปหาดอกไม้ทั้งในน้ำและบนบก นำมาปูเป็นอาสนะดอกไม้ เริ่มตั้งแต่พื้นดินขึ้นไป จนถึงที่ซึ่งพระพุทธองค์ประทับนั่งอยู่กลางอากาศ เมื่อประคองดอกปทุมเข้าไปบูชาแล้ว ก็ยืนนอบน้อมอยู่ตรงหน้าพระศาสดา ตลอดราตรีกาล รุ่งเช้าก็เก็บดอกไม้ของเก่าออกไปทิ้งเสีย นำดอกไม้ใหม่มาทำอาสนะถวายอีก โดยกระทำอยู่อย่างนี้ตลอดเจ็ดวัน พร้อมทั้ง คอยระวังรักษาอยู่ที่ปากถ้ำถึงวันที่เจ็ด พระปทุมุตตระพุทธเจ้า เสด็จออกจากนิโรธสมาบัติ ลงจากอากาศมาประทับยืนอยู่ที่ปากถ้ำราชสีห์ก็ทำประทักษิณ คือ เดินเวียนขวารอบพระองค์สามรอบ และแสดงอาการนอบน้อมในทิศทั้งสี่ แล้วเปล่งสีหนาฏขึ้น หมายความว่าเปล่งสาธุการ ก่อนจะถอยไปยืนอยู่ที่อันควร พระบรมศาสดา ทรงมีพระปรีชาญาณเห็นว่า เพียงเท่านี้ ก็พอเป็นอุปนิสัยแก่ราชสีห์นี้ได้แล้ว จึงตรัสพยากรณ์ว่า ในกัปที่แปดนับแต่กัปนี้ไป ราชสีห์นี้จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้สมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ มีเดชานุภาพแผ่ไพศาลไปในทวีปทั้งสี่ ทรงพระนามว่า ปทุมราช และจะเป็นอยู่ถึงหกสิบสี่ชาติ ในกัปที่หนึ่งแสนข้างหน้าโน้น ราชสีห์ จักไปเกิดเป็นพราหมณ์ แล้วออกบวชเป็นสงฆ์สาวก พระโคดมพุทธเจ้า จักได้เป็นเอตทัคคะ คือผู้เลิศในการเปล่งสีหนาท ทรงพยากรณ์แล้วก็เสด็จทางอากาศ คือเหาะคืนสู่พระวิหารที่ประทับ ฝ่ายราชสีห์เสียใจ ที่เห็นพระบรมศาสดาเสด็จจากไป เฝ้ามองจนหายลับไปจากสายตา ท้ายที่สุดไม่อาจหักห้ามความเสียใจอย่างใหญ่หลวงลงได้ ก็ถึงแก่ความตายอยู่ตรงปากถ้ำนั่นเอง หลังจากเวียนตายเวียนเกิดตามพุทธพยากรณ์ เมื่อล่วงถึง พระบรมศาสดาองค์ปัจจุบัน อดีตราชสีห์ ได้มาเกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาล คือรวยมากในกรุงราชคฤห์ มีนามว่า ปิณโฑลภาละทวาชะ คราวหนึ่ง ได้ไปฟังธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดา บังเกิดความเลื่อมใส ถึงกับทูลขอบรรพชา พระองค์ก็ทรงอนุญาตให้ไม่ขัดข้อง เมื่อเป็นภิกษุในพระศาสนาแล้ว ไม่ตั้งอยู่ในความประมาท ตั้งใจเจริญสมณธรรมอย่างอุกฤษ จนบรรลุมรรคผลเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระศาสนา ขณะเป็นพระอรหันต์ ท่านมักจะเปล่งสีหนาฏ คือ เปิดโอกาสให้เพื่อนสหธรรมิก หรือสหายในทางธรรม ซักถามข้อข้องใจในมรรคผลได้ ด้วยเหตุนี้ พระปิณโฑลภาละทวาชะเถระเจ้า จึงได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดา ให้เป็นเอตทัคคะ คือผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายทางด้านบรรลือสีหนาฏ นอกจากมีความอาถรรพ์ในการเปล่งสีหนาฏแล้ว ท่านยังแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ได้เป็นมหัศจรรย์ ดังมีเรื่องปรากฏอยู่ในคัมภีร์จุลวรรคความว่า สมัยหนึ่ง เจ้าลัทธิต่างๆอวดอ้างว่าเป็นอรหันต์ ด้วยชาวชมพูทวีปยุคนั้น เลื่อมใสพระอรหันต์ อาทิ พวกครูทั้งหก มีปุรณกัสสปะเป็นต้น โดยไม่รู้ว่าพระอรหันต์จริงๆนั้นท่านประพฤติเช่นไร จึงให้ความนับถือโดยปราศจากเหตุผล เพื่อแก้ความสงสัยนี้ ท่านราชคฤห์เศรษฐี ซึ่งได้ปุ่มไม้แดงขนาดเท่าหม้อมาหนึ่งปุ่ม จึงให้คนกลึงช่วยกลึงเป็นบาท แล้วใส่ในสาแหรกเอาขึ้นไปแขวนไว้ที่ปลายไม้ไผ่ ที่ผูกต่อๆกันจนสูงถึงหกสิบศอก หรือสิบห้าวา มองเห็นบาทบนอากาศเล็กเท่ากับปั้นทารก แล้วให้คนไปเป่าประกาศว่า หากพระอรหันต์มีอยู่ ให้มาทางอากาศเอาบาทนี้ไปเถิด ข้าพเจ้าและบริวารทั้งปวง จะขอนับถือท่านผู้นั้นเป็นสรณะที่พึ่งตลอดไป ที่ทำเช่นนี้ เป็นเพราะเศรษฐี ยังไม่ได้นับถืออาจารย์สำนักใดเป็นสรณะ ฉะนั้นเพื่อป้องกันการหลงไปนับถืออย่างงมงาย ทั้งๆ ทที่ไม่ใช่พระอรหันต์ จึงต้องหาทางพิสูจน์เสียก่อน หลังจากส่งคนไปเป่าประกาศถึงหกวัน ก็ยังไม่มีผู้ใดเหาะมาเอาบาตรไปได้ ฝ่ายพวกครูทั้งหก สั่งให้ศิษย์ในสำนักแอบมาขอบาตรจากท่านเศรษฐี ท่านก็ไม่ให้ ถึงแม้ตัวอาจารย์จะไปเอง แล้วแสดงกลมายาสาไถเช่นไร เศรษฐีก็ไม่ยอมให้บาตร ยังคงยืนกรานตามคำประกาศเดิม ครบกำหนดวันที่เจ็ด พระมหาโมคคลานะ และพระปิณโฑลภารทวาชะ กำลังจะออกไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ เผอิญได้ยินพวกนักเลงคุยกันว่า เกลอเอ๋ย การก่อนนั้นครูทั้งหก ต่างก็อวดอ้างว่าตนเป็นอรหันต์ในโลก บัดนี้ ท่านเศรษฐี ให้ยกบาทแขวนไว้กลางอากาศ แล้วประกาศให้พระอรหันต์ จงเหาะมาเอาบาตรนี้ไปเถิด นี่ก็ล่วงมาถึงวันที่เจ็ดแล้ว ไม่เห็นมีใคร เหาะมาเอาบาตรไปได้เลย พวกเรารู้แล้วว่าพระอรหันต์ไม่มีอยู่ในโลก พระมหาโมคคลานะได้ฟังอย่างนั้น จึงปรารภว่า อาวุโสภาละทวาชะ การพูดคุยของนักเลง แม้ไม่เอ่ยถึงพุทธศาสนา แต่ก็เป็นที่ว่าย่ำยีพระศาสนา ท่านมีฤทธานุภาพมาก จงห่อไปอาบาตนั้นมาเถิด เพื่อลบล้างความเข้าใจผิดของบุคคลทั้งหลาย ฝ่ายพระปิณโฑลภาละทวาชะเถระเจ้า ก็เข้าจตุตถฌาน คือฌานสี่ มีอภิญญาเป็นบาทฐาน สำเร็จโดยพลันแล้ว เอาปลายเท้าคีบหินดาดขนาดหนึ่งคาวุต คือร้อยเส้นหรือสองโยชน์ครึ่ง ความมหึมาเทียบเท่าภูเขาลูกย่อมๆมีอาการเบาหวิวดุจปุยนุ่น แล้วนำขึ้นไปบนท้องฟ้านภาอากาศ หมุนวนเวียนไปเหนือมหานครราชคฤห์เจ็ดรอบ ฝ่ายมหาชนทั้งหลาย แหงนหน้ามองเห็นหินดาดเท่าภูเขา ลอยอยู่เหนือศีรษะพวกตน ต่างก็รักตัวกลัวตายเพราะหินมหายักษ์หล่นทับ รีบหาเครื่องกั้น มีกระด้งเป็นต้นมาปิดบังศีรษะ แล้วพากันวิ่งหนี ไปซุกซ่อนตัวในที่ที่เชื่อว่าปลอดภัย เผอิญมีคนใจกล้าเพ่งมองแล้วจำได้ว่า ใครขี้ผินด่าด้วยปลายเท้าพากันร้องทักว่า ท่านภารทวาชะผู้เจริญ จงจับหินยักษ์ก้อนนั้นไว้ให้มั่น อย่าให้พวกเราถึงซึ่งความพินาศเลย เพื่อให้มหาชนอุ่นใจ พระเถระ จึงเอาปลายเท้าเหวี่ยงหินมหายักษ์ลอยกลับไปตั้งอยู่ที่เดิมเป็นมหัศจรรย์ จากนั้นเหาะไปยืนบนอากาศเหนือเรือนท่านราชคฤห์เศรษฐี แต่ไม่ได้นำเอาบาตรนั้นลงมาจากยอดไม้ไผ่ ข้างฝ่ายเศรษฐีได้เห็นพระเถระ กระทำปาฏิหาริย์ยิ่งใหญ่สุดมหัศจรรย์ถึงเพียงนั้นแล้ว รีบก้มลงกราบพลางร้องบอกไปว่า นิมนต์พระผู้เป็นเจ้าลงมาเถิด เมื่อพระเถระลงมานั่งในบ้านแล้ว ท่านเศรษฐี ก็สั่งให้คนเอาบาตรลงมาใส่อาหารสี่อย่างจนเต็มบาตร น้อมถวายแด่พระเถระเจ้า พระเถระรับบาตรแล้วก็คืนสู่พระวิหาร กาลละครั้งนั้น ยังมีชาวบ้านที่ไปหาของป่าบ้างอยู่แต่ในบ้านเรือนบ้าง ไม่ทันได้พบเห็นฤทธาปาฏิหาริย์ของพระเถระ เลยไปประชุมกันต่อหน้าท่าน พลางอ้อนวอน ขอให้แสดงอภินิหารอีกสักครั้ง ท่านก็อนุโลมแสดงให้ดูเป็นคำรบสอง แล้วกลับสู่วิหาร ฝ่ายมหาชนก็ติดตามไปยังวิหารด้วย เมื่อเสียงอื้ออึงของมหาชนดังไปทั่วอาราม พระพุทธองค์จึงตรัสถามพระอานนท์ อานนท์ นั่นเสียงอะไร เป็นเสียงในสำนักของท่านปิณโฑลภารทวาชะ เนื่องจากท่านแสดงปาฏิหาริย์เหาะไปทางอากาศ แล้วรับเอาบาตรจากเศรษฐีมาพระเจ้าข้า พระศาสดา จึงให้เรียกพระภารทวาชะเถระมาตรัสถาม เมื่อทรงทราบว่า แสดงฤทธิ์จริงจึงตรัสว่า ภารทวาชะ ทำไมเธอถึงกระทำอย่างนั้น ทรงติเตียนพระเถระแล้ว มีพุทธบัญชา ให้ภิกษุทำลายบาตรไม้จันทน์นั้นเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ เพื่อประทานแก่ภิกษุทั้งหลายนำไปใช้ประโยชน์ โดยบทผสมกับยารักษาในตา จากนั้นทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามสงฆ์สาวกทั้งหลายมิให้แสดงปาฏิหาริย์ ภิกษุใดแสดงปาฏิหาริย์ ภิกษุนั้นต้องอาบัติทุกกฎ คืออาบัติไม่หนักสามารถปลงอาบัติได้ สำหรับพระปิณโฑลภาละทวาชะ ซึ่งเป็นปฐมอาบัติไม่มีความผิด เพราะกระทำขึ้นก่อนสิกขาบท